สวัสดีครับกับพบกับผมนะครับแอดคุงนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกม Seven Knights ครับ วันนี้นะครับ เล่นเกมมาเป็นวันที่ 76 นะครับ อันนี้เข้ากระดานที่ 3 นะครับ วันที่ 20 นะครับ 76 วันแล้วนะครับ กับเกมนี้นะครับ วันที่ 76 เราจะทำอะไรกันดี วันนี้เดี๋ยวผมมาพูดเรื่องเงินนะครับ ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงเวลา hot time นะครับ ก็นี่ก็ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ว่าช่วงเวลา hot time เนี่ยเราจะทำเงินกันได้สักประมาณเท่าไหร่นะครับ จากกุญแจที่มีอยู่ อ๋อผมยังไม่ได้รับครับ อันนี้มันศูนย์ครับ เดี๋ยวรับก่อนครับ
May brought you some mail.
ตรงนี้วันนี้นะครับ ได้มา 42 ครับ ซื้อจากตรงนี้อีก 20 นะครับ ยังไม่หมดครับ รับตรงนี้เดี๋ยวไปซื้อเพิ่มอีกครับ น่าจะได้ประมาณ 70 กว่า ถึง100ไหม ถึงไหม ถึงไหม100 100ครับ 105 ได้อีก 10 ครับ 72 แล้วครับ ยังไม่หมดครับ ตรงนี้ อีก
There are more quests left to achieve.
5 ครับ อันนี้อีก 3 นะครับ อันนี้ของแถมครับ โอ้โห
Smoky.
แถมสักปากปื้มครับ น้ำตาไหล อีก 3 นะครับ ซื้อให้หมดครับ โอเคนะครับ ก็เรามีกุญแจทั้งหมด 80 ดอกนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลองไปเล่นนะครับ ในช่วงเวลา hot time นะครับ ของวันจันทร์นะครับ วันจันทร์นี้ช่วงเวลา hot time นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะ drop ทองเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ ว่าเราจะได้ขนาดไหนนะครับ บางคนอาจจะได้เยอะกว่าผมนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ 221,550 นะครับ เดี๋ยวเราลองนะครับ ผมเอาด่านที่ผมเล่นประจำแล้วกันนะครับ ผมเล่นประจำผมจะเล่นที่ ด่าน 55 นะครับ เพราะว่าผมว่ามันเล่นง่ายแล้วก็เร็วนะครับ ก็ลุยกันเลยครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดคลิปมันยาวก็อาจจะต้องมีการตัดออกบ้างบางส่วนนะครับ เพราะว่า มันใช้ระยะเวลาผมว่าน่าจะนานอยู่นะครับ ก็ 80 ดอกนี่ก็ ไม่ใช่น้อยครับ ก็ผมจะฟาร์ม ปั้นตัวไปด้วยนะครับ 3 ตัวนะครับ เพราะมันมี 3 wave ถ้าเกิดเอามาตัวเดียวท่าทางจะไม่ไหวนะครับ ก็เลยเอามา2ตัวนะครับ ก็ตัวที่พอทำมาหากินได้ก็มี2ตัวเนี่ยครับ ก็ลุยกันเลยครับ เดี๋ยวเล่นแบบยาวๆไปเลยนะครับ ไอ้ที่เอามา3ตัวนะ ที่มาปั้นนี่อาจจะมีเจ็บตายบ้างครับ ว่าแล้วก็ตายเลยครับ1ตัว ที่เล่นด่านนี้เนื่องจากว่ามันมีบอสด้วยนะครับ นั่นเสร็จไป2ไม่เป็นไรครับ ตัวนี้เลเวลมัน สูงก็ไม่น่าจะตายเมนะครับ เพิ่งได้มาวันนี้ เสร็จครับ น่าจะเล่นกันนานนะครับ
A new hero joined your party.
เริ่มเลยครับ ไม่ออกไปไหนทั้งสิ้นครับ เอาละครับ ปรากฏว่า ได้อัศวินมาเต็มที่เก็บของนะครับ เดี๋ยวเราต้อง อัพซะหน่อยนะครับ มันจะได้มีพื้นที่ว่างนะครับ เหลือกุญแจอีก18ดอกนะครับ ก็ เดี๋ยวอัพก่อนครับ เดี๋ยวเราก็จดไว้ครับว่าเราอัพไปใช้เงินไปเท่าไหร่นะครับ อัพตัวไหนดี มี นี่ผมอยากฟิวชั่นตัวใหม่อ่ะ เดี๋ยวผมอัพ ตัว ไอ้นี่ดีกว่า ไอ้นี่ก็อยากได้ เซอิน เซอินก็อยากได้อ่ะ ตัวไหนดีวะ ลูลี่ก็อยากได้ แม่ช่างโลภมาก ผสมเล่นก่อนดีกว่า ยังไม่รีบไปไหนวันนี้ อาทิตย์นี้เดี๋ยวค่อยเรื่อยๆ ก็ต้องเอา4ดาว2ตัว เอาตัวนี้ แรคคูนกับอารีผสมกันดีกว่า ดังนั้นอัปเกรดครับ 2250 เริ่มครับ อัปเกรด เอาอีก เอาอีก อีก 2250 ก็รวมเป็น 45,000 โอเค ใช้ไป10ตัวแล้วน่าจะมีพื้นที่เหลือ อีก18ดอก เผื่อได้เยอะไง อัพไปเลยดีกว่า บวก2เดี๋ยว พอดีเมื่อกี้คลิปผม ยังบวก4อยู่ บวกให้เต็มหน่อยสิ
I'll show you the power of darkness.
ใช้ไป 19,000 มี3ดาว2ตัวได้24% เอง เอา 19,000 แค่นี้ก่อนแล้วกัน นะครับ ครับแค่นี้ก่อนแล้วกันสะสมไว้ก่อน โอเค เหลืออีก 30% มีพื้นที่น่าจะพอแล้วล่ะ ก็ ไปลุยกันต่อครับ ครับ ก็มาถึงกุญแจดอกสุดท้ายแล้วนะครับ ของ 80 ดอกนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาสรุปกันนะครับ โอ้โห พูดผิดพูดถูกนะครับ เล่นมานานนะครับ นี่ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ นี่ เฉลี่ยก็ ตาละ 50 วินาทีกว่าแล้วแต่นะครับ บางทีผิดคาดก็ซัดไปนาทีกว่าเหมือนกันนะครับ พอดีมีตัวที่โจมตี แบบหมู่เนี่ย ที่มันโจมตีแบบตูมเดียวตายเนี่ย แค่ตัวเดียวไง ถ้าเกิดมีหลายตัวนี่ก็สบาย เพราะว่า ด่านนี้มันมี3เว็บ ยังไงเนี่ย คูลดาวน์มันไม่ทันอยู่แล้วครับ ก็เลยต้อง เอาอีกตัวมาช่วย แต่อีกตัวหนึ่งก็เป็นเฮเวนเนียก็ skill หมู่ก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เพราะว่า ไม่ได้ปลดล็อกอาวุธอีกช่องหนึ่ง นะครับ
Shall we play the game? Just you and me.
โอเคนะครับ จบแล้วครับ ดอกที่ 80 ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันครับ กลับเมืองก่อนครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 358,986 เดี๋ยวเราจะต้องบวก ที่เราอัปเกรดตัวละครไปอีก เท่าไหร่นะ 22500 บวก 22500 บวก 19000 เท่ากับ 422,986 นะครับ เดี๋ยวเราลบ ออกจากเงินเดิมที่เรามีอยู่ก็คือ 221,550 เท่ากับนะครับ ก็กุญแจ 80 ดอกนะครับ ผม เล่นได้นะครับ 201,436 ครับ ก็ ตายบ่อยครับ ตัวละครที่ผมไปปั้นนี่มันตายครับ ไอ้พวกตัว เนี่ย ที่อยู่ตรงกลางนะครับ มันก็เลยผมว่ามันมีส่วน นะที่ทำให้ได้น้อยนะครับ เพราะผมสังเกตว่าถ้าเกิดตาไหนเนี่ยรอดเยอะเนี่ย ก็จะได้เยอะนะครับ ส่วนมากมันจะไปตายที่ wave 3ครับ เพราะ wave 3 cooldown skill ไม่ทันนะครับ ส่วน wave แรกเนี่ยไม่ค่อยตายหรอกนะครับ บางทีกด skill ผิดบ้างอะไรบ้างนะครับ เล่นนานๆนะครับ ชัก เบลอๆนะครับ จริงๆมันต้องเว้นช่วงบ้างนะครับ นี่ผมเล่นติดต่อกันมา2ชั่วโมงนะ ประมาณ2ชั่วโมง กดผิดกดถูกมีบ้างเหมือนกันนะครับ ก็
Nate brought you some mail.
นี่ครับของแถมครับ ดูของแถมได้อะไรบ้าง ลองดูนะครับ เมื่อกี้62ใช่ไหม อ่ะไม่เป็นไรลืมไป เดี๋ยวมาสรุปให้ ได้มาเท่าไหร่เอ่ย 41 ชิ้นครับ แปลว่าปั้นไว้ได้20 ไม่ใช่ดิ มันมีอยู่ตัวที่มันได้5ก็11ลบ36 36ก็ปั้นไปได้18ตัวนะครับ กับกุญแจ80ดอกนะครับ กับ18ตัวนะครับ รับใหม่ครับ แต่ว่าผมคงยังไม่เล่นต่อละ เดี๋ยวต้องเบรกก่อนนะครับ พอดี quest จบด้วยนะครับได้ตรงนี้
There are more quests left to achieve.
20 ดอกครับ เดี๋ยวไปซื้อได้20ดอก นี่นะครับ 22 ดอกด้วย แต่ว่าถ้าเกิดเล่นต่อนี้ ถ้าทางจะ แย่ เดี๋ยวต้องเบรกสักพักหนึ่งก่อนครับ เดี๋ยวค่อยกลับมานั่งเล่นใหม่นะครับ ปล่อยให้กุญแจมันขึ้นไปเองครับ ก็นี่นะครับ ก็พอสรุปได้นะครับ เป็นแนวทางนะครับ คือถ้าเกิดมัน ผมว่านะ ถ้าเกิดมันตายไม่เยอะนะ มันจะได้เยอะนะครับ พอดีผมเว็บ3นี้ตายกันเกลื่อนเลย คูลดาวไม่ทันจริงๆนะครับ ก็ เดี๋ยววันหลังไปลองด่าน เกาะแสงจันทร์บ้างดีกว่า เอาสัก100ดอกดีไหม เพราะว่าเกาะแสงจันทร์100ดอกนี่น่าจะเล่นแป๊บเดียวนะครับ เพราะมันเล่นทีละ2ดอกนะครับ แล้วลองเทียบกันดูว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ แต่ ต้องรอวันไหนนะที่มันแจกกุญแจเยอะๆ เดี๋ยว ขอดูหน่อยดิ ต้องประกาศ แจกกุญแจเยอะๆ ก็ ต้องได้จากกิจกรรมปีใหม่ดีครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ วันนี้วันที่ 11 ใช่ไหม ผมได้ 30 จากตรงนี้ ก็เดี๋ยวมีวันพุธนะครับ แจกอีก 30 ดอกนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้าเกิดได้100ดอกนะครับ เดี๋ยว เราไปลุย เกาะแสงจันทร์นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับ ยาวมากครับ ตอนแรกว่าจะไม่ตัดครับ ก็คงไม่ไหวครับ เพราะล่อไป 2 ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องตัดออกบางส่วนนะครับ โอเคนะครับ ยังไงคลิปนี้เดี๋ยวผมจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ